สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ อาหารปลา freeze dry นะครับของ Hikari นะครับ ก็จะเป็นกรรมวิธีอบแห้งนะครับ เย็นนะครับ freeze dry นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไส้เดือนน้ำนะฮะไรทะเลแล้วก็หนอนแดงนะครับ โดยทั้งสามอันเนี่ย อ่าจริงๆมันจะมีสี่อัน อีกอันหนึ่งนี่จะเป็นมิจินโกะนะครับ เป็นไอตัวไรข้าวสารนะครับของญี่ปุ่นนะฮะ ก็พอดีไม่มีนะครับ ยังไม่ได้มานะครับ ก็เลยเอามารีวิวสามตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ freeze dry นี่มันดียังไงนะครับ freeze dry เนี่ยคือเราไม่ต้องเอาไปเก็บในตู้เย็น เราวางไว้อุณหภูมิห้องปกติที่มันไม่ร้อนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะฮะ สะดวกมากนะครับ สนใจเนี่ยไปดูที่ได้ที่ร้าน Ebi Club เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดเอ่อไรทะเลให้ดูก่อนนะครับ อันนี้นะครับไรทะเลก็จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้นะฮะ เป็นเม็ดอัดอัดไว้เป็นเม็ดนะฮะไรทะเล นะครับ แล้วก็จะมีไส้เดือนน้ำนะฮะ ไส้เดือนน้ำก็จะอัดเป็นเม็ด และไส้เดือนน้ำนี่พิเศษตรงที่ว่าเอาไปแปะข้างตู้ได้นะครับ หนอนแดงก็จะมาเป็นเป็นอย่างนี้เป็นตัวตัวเลยนะครับ มีช้อนให้ตักนะครับ จะไม่เหมือนสองอันก่อนหน้าที่จะเป็นเม็ดนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองให้ไรทะเลกันก่อนนะครับ ไรทะเลแบบนี้ดีคือว่าเราไม่ต้องเอาไปล้างนะครับ บางทีเราไปซื้อไรทะเลมาเงี้ยมันถูกก็จริง แต่ว่าถ้าเก็บไว้ข้ามวันเราเก็บไม่ดี เอามาเลี้ยงปลาปลาก็ป่วยได้นะครับ หรือบางที บางหน้าอย่างเงี้ย มันมันไม่รู้ว่าล้างมาแล้วปลาก็ยังป่วยก็ยังมีนะ เดี๋ยวนี้เจอ นะครับ อันนี้นะฮะ โอ้โห ดูมันดูมันกินกัน กินสะใจมากเลยนะครับ คือหลังๆเนี่ย ไตคอตติก็ตายเพราะไรทะเลเหมือนกันนะผมอะไม่เคยบอกใครด้วย ว่าเลี้ยงไตคอตติสามตัวตายเพราะไอ้ไรทะเลเนี่ยแหละ รู้งี้วันนั้นไม่น่าซื้อไรทะเลให้มันกินเลย ปวดตับ แต่บางคนเขาก็ไม่เจอนะ แต่บางคนให้ไรทะเลแล้วเรนโบว์เป็นตกเลือดก็มีนะครับ เป็นติดเชื้ออะไรไม่รู้เหมือนกัน นะ ก็มีนะฮะ แต่ก็ยังน้อยกว่าไส้เดือนน้ำไส้เดือนน้ำนี่มหาโลกเลย เดี๋ยวโรคไส้พยาธิไส้เดือนอะไรเนี่ยโอ้โหติดมากัน น่ากลัว นะครับ จากประสบการณ์คนที่เลี้ยงหมอแคะมานะ พยาธิไส้เดือนที่มันมาไส้เดือนน้ำเนี่ยน่ากลัวสุด อันนี้นะครับไส้เดือนน้ำอัดเม็ดนะครับฟีดได้นะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับปลาเล็กกินได้ ปลาใหญ่กินดีนะครับ ปักเป้าแคะก็กินนะครับครับใครที่หาอาหารให้ปักเป้าแคะ หอยหมดแล้วเราไม่มีอาหารให้เขากินนะครับตัวนี้แหละครับ ดีเลยเหมาะสมนะฮะ ไรทะเลเนี่ยจะเหมาะกับพวกปลาใหญ่แบบเรนโบว์คองโก้อะไรเงี้ยนะครับ เรนโบว์ไชเนอร์อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยเนี่ยปลาเล็กเนี่ยกินได้ ปลาเล็กกินได้ปักเป้ากินได้ปลาแพะกินได้ ไอไรทะเลปลาแพะมันจะกินไม่ได้เพราะมันลอยนะแต่ไส้เดือนน้ำเนี่ยมันแปะข้างตู้ได้ใช่ไหม เราก็เลื่อนลงไปแปะ ใกล้ๆพื้นนะครับปลาแพะก็จะมากินได้หรือบางตัวมัน alert มันก็ขึ้นมากินนะฮะ ข้างบนอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองหนอนแดงให้ดูนะครับหนอนแดงก็ตักปลาตักลงไปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ หนอนแดงนี่ปกติผมจะให้ปลาเทวดานะครับ ปลาเทวดาอันตั้มนี่ชอบชอบชอบใช้ได้เลยนะฮะ แต่พวกปอมปะดัวเนี่ยจะกินไม่ค่อยได้เพราะปอมปะดัวเนี่ยส่วนมากจะกินใต้น้ำ กินที่มันตกพื้นนะฮะหรือกินที่อยู่ในกลวย แต่พวกอันตั้มเนี่ยจะชอบไปจิกที่ผิวน้ำเป็นประจำอยู่แล้ว อันตั้มมันเลยชอบนะครับ เนี่ยอันนี้ให้ดูนะครับว่ามันไม่หลุด แต่กระจกเราต้องสะอาดนะไม่มีตะไคร่เกาะ ไม่มีไบโอฟิล์มเกาะนะไม่งั้นแปะไปแป๊บเดียวหลุดหลุดเลยนะครับ ต้องกระจกใสๆลื่นๆเนี่ยถึงมันถึงจะติดแม่น ไม่งั้นเนี่ยหลุดเลยนะฮะถ้าตู้ที่ไม่ค่อยได้ลูบกระจก จะหลุดง่ายมาก อันนี้นี่ปลามาลุมกันขนาดนี้ยังไม่หลุดเลยนะ เยอะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ปลอดภัยปลอดภัยกว่าการให้ไส้เดือนน้ำเป็นๆนะครับเพราะไส้เดือนน้ำเป็นๆนี่ เจอพวกพยาธิมาเนี่ยขยาดเหมือนกันนะครับ จนทุกวันนี้ ก็ยังไม่เคยให้ไส้เดือนน้ำเป็นๆนะครับ แล้วกว่าจะไปหายารักษาต้องไปเอายาถ่ายพยาธิของไอ้พวกปศุสัตว์มาใช้นะครับ ไอยาเมโทดินาโซลนี่ไม่ได้ช่วยขับพยาธินะต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ไม่หายนะครับต้องไปเอาพวกยาเลวามิโซของที่เขาใช้ในหมูกับวัวอะไรเงี้ยนะครับมาผสมอาหารให้ทานนะครับถึงจะออกนะฮะพยาธิเส้นด้ายในหมอแคะ แต่พวกปลาแพะนี่ส่วนมากจะไม่เจอนะครับปลาชักเกอร์ปลาแพะไม่เจอ ปลาเตต้ามีโอกาสติดแต่หมอแคะเนี่ย แน่นอนตัวตัวดีเลยตัวที่ติดง่าย ง่ายที่สุดนะครับ ก็มีสามอันนะครับ ไรทะเล เมื่อกี้ก็หนอนแดงนะครับ อันนี้ สีสีแดงเป็นหนอนแดง สีม่วงไรทะเล แล้วก็สีฟ้าเป็นไส้เดือนน้ำนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ร้าน Ebi Club by Aquamart นะครับ ตลาดลานเล่ เจ เจ มอ นะครับ ตลาดปลา เจ เจ มอ นั่นแหละนะครับ ยังไงลองไปดูกันได้นะครับ ใช้ดีใช้ดี ใช้ดีอยู่นะครับ แล้วมันเก็บง่ายนะครับ ปลอดภัยปราศจากโรคปรสิตนะครับ แล้วก็เก็บง่ายนะครับ ไม่ต้องแช่ตู้เย็น เก็บในที่อุณหภูมิปกติอย่างเงี้ย ไม่เย็นไม่ร้อนอะไรเงี้ย เก็บได้สบายนะครับ อย่าให้ชื้นพอนะครับ อย่าให้ชื้น แค่นั้นแหละ สบาย เก็บง่ายกว่าอาหารสดเยอะเลยนะครับ สะดวกด้วยเวลาเราจะหยิบมาใช้ก็ใช้ได้เลยนะฮะ ก็หวังว่าทุกท่านจะ แฮปปี้นะครับ กับอาหารแนวใหม่แบบนี้จริงๆมันก็มีมานานแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เขามาทำใหม่ เปลี่ยนแพ็กเกจนะครับ ไอ้ไส้เดือนน้ำนี่ของจีนนี่ปลาไม่ค่อยกินนะ แต่ของ Hikari นี่ดูดิ มันกินกันแบบบ้าพลังมากนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ